สวัสดีค่ะ Joy SeedSaad Review ค่ะ สำหรับวันนี้แล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยจอยก็อยากจะมารีวิวสินค้านะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจอยเป็นคนชอบสั่งสินค้าออนไลน์นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ และวันนี้นะคะจอยก็อยากจะมาเอาใจสาวๆนะคะ เคยไหมคะ สาวๆทั้งหลายในช่วงวันนั้นของเดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก่อนที่ประจำเดือนจะมานะคะ หรือในช่วงระหว่างที่ประจำเดือนมาแน่นอนค่ะ ปวดท้องมากนะคะ จอยก็เลยออเดอร์สินค้าตัวนี้มานะคะ เป็นเข็มขัดประคบร้อนนะคะ ไว้ใช้ในระหว่างที่เราเนี่ยมีวันนั้นของเดือนนะคะ วันนี้นะคะ จอยก็เลยอยากจะมา unbox ภายในกล่องนี้นะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ซื้อมาเนี่ยมันจะคุ้มกับเงินที่เราเสียไปไหม นอกจากทางร้านนะคะ จะส่งสินค้าชิ้นนี้มาให้เราแล้วนะคะ ก็ยังแถมถุงกระดาษมาไว้ให้เราหิ้วได้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะกล่องนี้กันเลยนะคะ และสำหรับผ้านะคะที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ เข็มขัดประคบไฟฟ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อผ้าดูดีนะคะ แล้วก็สะอาดตามากๆเลยค่ะ แถมยังมีความรู้สึกนุ่มอยู่ข้างในด้วยนะคะ ข้างในนะคะก็จะมี power bank นะคะ เป็น 5,000 แอมป์นะคะ อยู่ข้างใน แล้วก็มีสาย USB นะคะ สำหรับตัวนี้แล้ว ก็น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วิธีใช้ ส่วนใบนี้นะคะ ก็จะเป็นคำอธิบายถึงวิธีการใช้งานของเครื่อง มีภาษาอังกฤษ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น ภาษาจีนนะคะ Power Bank น่ารักมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง เริ่มใช้งานกันดีกว่านะคะ ว่า มันใช้ยังไง ซึ่งตอนนี้นะคะ แบตก็ยังชาร์จไม่เต็มหรอกค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ประมาณ 3 จุดแล้วนะคะ เดี๋ยวจอยจะลอง ใส่ ลงไป ในถุงผ้าอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เสียบ สายชาร์จ พร้อมที่จะประกอบร่าง และเจ้าสายเคเบิลตัวนี้นะคะก็มีปุ่ม power นะคะ ซึ่งปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับนะคะ จุดแรกนะคะก็จะอยู่ที่ความร้อนประมาณ 43 องศาถึง 45 องศานะคะ พอระดับที่ 2 นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 53 ถึง 55 องศานะคะและระดับ 3 ก็จะอยู่ที่ 63 ถึง 65 องศาค่ะ และการทำงานของมันนะคะก็จะทำงานได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะคะก็จะปิดโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ
เพื่อนก็แค่เอามาแนบตรง ท้องเรานะคะ แล้วก็หัวสาย สายคาดเอวนะคะ ก็รูด
และไอ้เจ้าตัวนี้นะคะที่เกริ่นไปตั้งแต่ทีแรกเนี่ย เพื่อนๆก็เอามา จริงๆแล้ว ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามก็ นี่นะคะ การใช้งานก็ง่ายมากเลย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะก็ไปหาตำกันเอานะคะในบรรดาเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้แล้วจอยก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมชมในคลิปถัดไปนะคะว่าจะเป็นสินค้าอะไรที่จอยเนี่ยช็อปออนไลน์มาสำหรับวันนี้แล้วสวัสดีค่ะ